สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับแหมเมื่อกี้ลืมเปิดไมค์นะครับผมใจแป้วเลยนะเมื่อกี้อัดคลิปแล้วผมพูดผิดปะผิดไปนิดนึงนะครับผมผมก็เลยอัดใหม่นะแล้วผมดันไปเผลอกดดูคลิปพอดีนะครับผมแล้วผมก็เฮ้ยลืมเปิดไมค์นี่หว่าถือว่าเป็นบุญของผมไปนะครับผมจะไม่เหมือนคลิปตอนที่อัพพัสมากินะครับผมนะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับผมหลังจากที่ทัตสึมากิเข้ามาใน ไอ ดี ของผมนะครับ ซึ่งมันก็กำลังจะขึ้นกรอบแดงแล้วนะครับผมนะทัตสึมากิตัวนี้ครับผม ก็กำลังจะขึ้นกรอบแดงแล้วนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะครับผมในการ ปั้นทัตสึมากิขึ้นกรอบแดงนะครับผมจากสี่ขีดนะครับ จากสี่ขีดนะครับผมใช้เวลามัน เจ็ดวันนะครับผมหลังจากที่สุ่มมาได้นะวันนี้ก็วันที่เจ็ดนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปอัพทัตสึมากิขึ้นกรอบแดงกันดีกว่านะครับ ซึ่งมาขาดอีก กดผิด อ่าสามสิบเอ็ดอันนะครับผม ไม่ใช่ปัญหา ไอ้ช็อกโกแลตผมก็หมดมันไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับผม นี่ผมจะมาใช้อันนี้นะ เอามาเลยสักประมาณสี่สิบอันนะ อ้าว มาสักสี่สิบอันเด้อ ปึ๊บ แพ็คบวกห้าไป เปี้ยง อันนี้เหลือสี่สิบอันนี้เหลือหกสิบ ปึ๊บ แล้วเราก็เลือกไอ้อันนี้มา ถูกใช่ไหม เปี้ยง อ่าตอนนี้ผม ปึ๊บ ตอนนี้พลังทัตสึมากิของผมก็อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับผมพอเอาขึ้นกรอบแดงปุ๊บก็น่าจะขึ้นหนึ่งล้านนะครับ ไปทะยานขึ้นสู่กรอบแดงกันดีกว่านะครับผม ทัตสึมากิกรอบแดงตัวที่สองของ ไอ ดี ไป ปื๊บ พลังขึ้นหนึ่งล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็กรอบแดงตัวที่สองนะครับเรามาอัพ ไอเลเวลมาเลยดีกว่า โอเคอยู่ที่เวลเก้าสิบแปดนะครับ กรอบแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ หลังจากนี้ผมก็ไม่มีตัวไหนให้ปั้นแล้วนะครับผมนะผมก็จะมาปั้นบอลทองให้มันขึ้นกรอบแดงอีกตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งถามว่าจะปั้นบอลทองไปทำไมนะเมื่อบอลทองมันตกเมตาไปนานแล้วนะครับผมซึ่ง ดูได้นะครับผม เนี่ยไปที่สายอุปกรณ์นะสายอุปกรณ์ของผมในฝั่งฮีโร่มันไม่มีตัวไหนเลยนะครับผม มันมีอยู่แค่บอลทองตัวเดียวนะที่ผมปั้นอยู่ตอนนี้นะครับผมก็จำเป็นที่จะต้องใช้บอลทองไปยาวๆนะครับผม ไปจนถึงเมตาไหนก็ไม่รู้นะครับผม นะ เนี่ยจนไม่รู้เนี่ยอะตอมิกก็ยังไม่มีเลยนะดูสิครับเนี่ย เป็น ไอ ดี ที่แบบผมไม่มีอะตอมิกอะครับ อืม โคตรดวงซวย นะ ตอนนี้ตัวฮัตสึมากิก็เป็นกรอบแดงแล้วนะครับผม และสาเหตุที่ผมปั้นบอลทองอีก เสียงดัง และสาเหตุที่ผมจะปั้นบอลทองให้มันขึ้นกรอบแดงนะครับผมเพราะว่าผมจะเอามาใส่ในศูนย์ฝึกนี้นะครับผมนะให้มันเป็นกรอบแดงนะครับผมเพราะว่าผมจะต้องใช้ไอ้พวกนี้ให้มันเป็นกรอบแดงหมดเลยนะ ซึ่งถ้าใครที่ขึ้นขอบแดงหมดแล้วก็น่าจะรู้นะครับผม เนี่ยก็จะปั้นบอลทองเพราะว่าเดือนหน้ามันเป็นตัววัคซีนแมนร่างสองเข้าใช่ไหมวัคซีนแมนร่างสองมันเป็นตัวที่ผมไม่ให้ความสนใจอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะว่าตัวมันตก meta ไวมากวัคซีนแมนร่างสองอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้วางแผนสุ่มไว้นะผมวางแผนอีกทีผมจะไปสุ่มปูบอม return แล้วก็จะไปสุ่มเด็ก เอส เอส อาร์ บวกนะครับผม นะ เด็ก เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยคือผมจะสุ่มนะครับผมแล้วก็น่าจะสุ่มอาวุธเฉพาะมาด้วยเลยนะถ้ามันดองทันนะครับผมขาดอีกยี่สิบใบนะก็จะดองครบเจ็ดสิบใบ ก็จะได้อาวุธสามดาวของหมาครับผม ซึ่งมีคนถามมาว่าทำไมผมไม่เอาโจเซ่ลงทีมนะครับผมแบบเอา เอาดาร์คชายเอาแล้วเอาโจเซ่ลงทีมนะครับผมประมาณเนี้ย ซึ่งที่ผมไม่ใช้เพราะว่าทีมผมนั้นทีมผมในอนาคตมันจะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเอาโจเซ่มาแทนแทงท็อปนะครับผมแล้วก็จะ บอลทองผมก็จะไม่เอาใส่ในทีมหลักแล้วนะครับผมก็จะเป็นปู่บอมมายืนตรงนี้แทนนะส่วนสายเทคนิคก็ยังใช้เด็กร่างหนึ่งเหมือนเดิมจนกว่าเด็กร่างสองจะมานะครับผมนี่ทีมผมมันจะเป็นประมาณนี้ในอนาคตนะครับผม เปลี่ยนจากบอลทองตัวเนี้ยเป็นปู่บอมนะครับผมนะ อ่ะ สมมติว่าไอ้นี่เป็นปู่บอมนะอืมได้ทีมผมในอนาคตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ยังไงผมก็ใช้โชเซ่แน่นอนครับแต่ผมรอปู่บอมมาเนาะ แต่ตอนนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนรอจนกว่าจะได้ปู่บอมมาภายในเดือนมกราคมนี้นะครับ อ่าโซนิกผมก็ปั้นไปได้เกือบสี่ดาวแล้วนะครับผมอีก สิบสองเศษนะครับผมซึ่ง ใครที่อยู่เซิร์ฟเดียวกับผมหรือว่าอยู่เกี่ยวกับผมนะครับผมถ้าใครได้ดูคลิปนี้อยู่นะใครที่มีเศษโซนิกนะครับผมช่วยส่งมาให้ผมหน่อยนะครับผมใครมีสักเศษสองเศษก็สามารถส่งมาให้ผมได้นะครับ เพราะว่าผมฟาร์มเศษในนี้แล้วมันได้ช้านะครับผมวันหนึ่งผมฟาร์มสี่รอบผมได้มาประมาณ สองเศษเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งผมต้องใช้เวลาถึงประมาณตอนนี้ผมตีไว้ละประมาณต้นเดือนมกราต้นเดือนธันวานะครับผมไม่ใช่มกราดิมกรามันนานไปต้นเดือนธันวานี้ยังไงผมก็โซนิกขึ้นสี่ดาวได้แน่นอนแล้วนะครับผมนะ และไม่แน่ผมอาจจะสามารถอัพมันขึ้นสี่ดาวม่วงได้เลยนะครับผมหรือไม่งั้นก็แค่สามดาวม่วงนะครับผมเดี๋ยวมารอดูนะถ้าขึ้นสี่ดาวเมื่อไหร่ถ้าอัพดาวม่วงได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอัพดาวม่วงอีกทีนะครับผม ฮัตสึมากิก็ อยู่แค่นี้อยู่นะครับผมรอจนกว่าโซนิกจะขึ้นสี่ดาวนะ รอจนกว่าโซนิกจะขึ้นสี่ดาวนะครับผมผมถึงจะมาปั้นทัดให้มันขึ้น สี่ดาวนะ เหนื่อยวะ <laughs> เหนื่อยนะครับผมนะตอนนี้พลังผมก็อยู่ที่ห้าล้านหนึ่งแสนแล้วนะครับผม เออ กว่าจะขึ้นได้นะครับผม เดือนนี้ต้นเดือนหน้าผมก็ต้องได้ซื้อตั๋วดำอีกนะครับผมอีกสามสิบหกใบนะ เพื่อที่จะไปรอสุ่มปูบอมนะครับผม ใครที่สงสัยว่าเอ้ยผมจะดองตั๋วดำทันหรือเปล่าผมคิดคำนวณไว้แล้วนะครับผมทันแน่นอนนะครับผมคิดคำนวณไว้แล้วนะครับผมว่ามันทันแน่นอนนะ เนี่ยมีหกสิบสามยังไงก็ทันครับผมคิดคำนวณไว้อยู่แล้วแต่แค่มันไปผิดพลาดตรงที่ผมเกลือทัตสึมากิร่างสองนี่แหละครับ แต่ทัตสึมากินี่เป็นตัวที่พลังขึ้นง่ายมากเลยนะผมไม่ได้อัพอะไรหมดเลยนั่นแหละ ของก็ไม่ได้ต่างจากเดิมด้วย ไอ้พวกเนี่ยที่ level up เนี่ยแค่ไปย้ายของจากบอลทองมาเฉยๆอันนี้ เนี่ยไปเปลี่ยนของจากบอลทองมาเฉยๆ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันอีกทีตอนที่โซนิกขึ้นสี่ดาวนะครับผมแล้วก็จะมาอัพดาวม่วงนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ